Similar. In every house in Bali, they have a spirit house like in Thailand.
ศาลพระภูมิ Spirit
Wow.
เอาศาลพระภูมิ
I think it is the so this is culture. Because I saw also in Cambodia.
มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าบอกไปก่อนแปลไปก่อนได้มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเราที่ไปอินโดนีเซียมาเนี่ยอันนี้ไปอินโดนีเซียมาสี่เที่ยแล้วไปบาหลีเนี่ยคนบาหลีมีความรู้สึกคนบาหลีบ่เป็นตาย้านบ่น่ากลัวแต่ไปหม่องอื่นนี่มันคือเป็นตาย้านอยู่ <laughs> เอาลองแปลว่าคนบาหลีนี่บ่เป็นตาย้าน
ที่แปลว่าเนี่ย
Yeah. White later,
ไปหลายเมืองมาก
He went to Indonesia many times, many places, right?
บ่แม่นบาหลีเนี่ยทางอื่น
Somewhere else, not in Bali. He feels scared something because of people, I don't know. But in Bali, it's like a friendly people, like Thai people, and they feel friendly to everyone, something.
เราที่สังเกตเห็นเนี่ยมันคือคนไทยไหม
Yeah. You are look Thai, like Thai. If you did not speak Thai, not speak Thai,
โดยเฉพาะไปเห็น
no one know.
ไปเห็นหน้าเขาเขาเนี่ยหน้าเข้าขั้นบันไดเหมือนกับเชียงใหม่บ้านปางหลวงปางอะไรอย่างนั้นนะเป็นภูเขาเป็นนาข้าวเป็นข้าวเกี่ยวข้าวแล้วพื้นราบเกี่ยวข้าวกันเป็นเข่าไหมเป็นข้าวอะไรข้าวเนี่ยข้าวเข้านี่ไหมคือกันกับเชียงใหม่แต่บางตอนเป็นภูเขาน่ะ
เราบอกเรื่องเมื่อวานก่อนเราบอกอยู่เรื่อง Okay, my student come to tell me that he thought that I spoke in the auditorium.